เราสามารถที่จะแชทคุยกับมันได้นะครับอ่านะฮะเดี๋ยวดูว่าเขาเนี่ยนะครับจะให้ข้อมูลอะไรนะครับนี่คือตัวฐานข้อมูลเนี่ยนะครับมาจากตัววิดีโออันนี้โอเคไหมเรามาลองทดลองนะครับนะฟังก์ชันเนี่ยนะครับที่มันสรุปออกมาในรูปของเสียงให้เรานะ
That's a win.
Yeah.
It's like word of mouth marketing, but on a whole other level.
Exactly. Those, did you see this?
เฮ้ยมันเหมือนแบบมีสองคนเนี่ยกำลังพูดคุยกันอยู่นะฮะ
In,
Right.
but instead of stocks, it's slime stadiums and cash filled airplanes.
NotebookLM ฟรีซึ่งเป็น เอ ไอ นะที่สามารถสรุปนะครับนะตัวที่เป็น พี ดี เอฟ หรือแม้กระทั่งเราสามารถคุยกับตัว YouTube ได้เลยนะครับทุกคนนะเราจะมาดูว่าผมจะคุยกับวิดีโอ YouTube นะครับได้อย่างไรและก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับนะจะหาไอเดียนะครับไม่ว่าจะเป็นจากคลิปต่างๆนะครับเราจะทำยังไงเดี๋ยวผมมาทุกคนนะครับไปใช้ตัว เอ ไอ ที่ชื่อว่า NotebookLM เนี่ยจาก Google เนี่ยฟรีนะครับทุกคนก่อนอื่นนะครับเราจะต้องมีก็คือหนึ่งนะบัญชี Gmail นะครับผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยนะฮะใช้โหมดที่เป็นภาษาไทยก่อนละกันนะเพื่อที่จะคุยเรื่องของภาษาไทยได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ไปที่เว็บนี้นะครับ notebooklm dot google dot com เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ตรงคำอธิบายนะคุณก็เข้าไปคลิกตรงนั้นได้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะบางทีเนี่ยเราเนี่ยนะฮะ search ไปหรือว่าค้นไปเนี่ยนะครับอาจจะไปเจอลิงก์แปลกปลอมนะครับอ่ะนะฮะพอเข้ามาหน้านี้เสร็จปุ๊บนะครับนะเรามาดูก่อนว่าเราเจออะไรบ้างนะครับอันนี้เขาจะเขียนว่าเป็น NotebookLM นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นการตั้งค่านะครับคำถามที่พบบ่อยเกี่ยวข้องกับตัว NotebookLM นะครับสามารถที่จะเปลี่ยนโหมดได้นะอ่าเป็นโหมดมืดโหมดสว่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่เห็นไหมแล้วแต่เราชอบนะครับว่าเราจะชอบแบบไหนนะครับทุกคนอ่ะโอเคครับหน้าตาครับเขาจะมีตรงนี้ครับขึ้นว่าเป็นโน้ตบุ๊กนะครับคุณสามารถที่จะกดตรงนี้นะเพื่อที่จะสร้างโน้ตบุ๊กใหม่นะครับนะและมีตัวอย่างสมุดโน้ตข้างล่างให้เราเห็นนะครับว่าเอ๊นะฮะเราสามารถที่จะคล้ายๆกับจดบันทึกนะครับว่าเราเนี่ยเคยทำอะไรมาบ้างแล้วนะครับอ่ะเราคลิกไปที่ตัวโน้ตบุ๊กนะครับทุกคนคลิกมาเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเพิ่มแหล่งที่มาอ่านี่คือความพิเศษนะครับมันมีแหล่งที่มาอะไรบ้างอันเนี้ยมันว้าวมากครับทุกคนนะหนึ่งนะครับเราสามารถที่จะไปนะฮะใช้ Google Drive อ่าหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับนะจะมีแหล่งอ้างอิงจาก Google Drive เนี่ยที่เราเก็บสะสมไฟล์ต่างๆเนี่ยแล้วให้ เอ ไอ เนี่ยนะครับไปดึงไฟล์พวกนั้นเนี่ยมาประมวลผลอันนี้ก็ได้นะครับอันที่สองนะครับนะเป็น Google Slide โอ้โหนะฮะอันนี้คือผลิตภัณฑ์ของ Google นะที่สามารถที่จะเอามาใช้ได้นะครับมีลิงก์อีกครับจากเว็บไซต์หรือแม้กระทั่ง YouTube นี่นะเนื่องมาจากว่าตัว YouTube เนี่ยนะครับนะมันเป็นแพลตฟอร์มเนี่ยที่เป็นส่วนหนึ่งของบริษัท Google ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยนะฮะเขาก็เลยเป็นครับนะเขามาใช้ร่วมกันเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมนั่นเองนะครับทุกคนนะเราสามารถเพิ่มข้อความเนี่ยเข้าไปได้อีกนะฮะก็คือสามารถที่จะวางข้อความหรือว่าข้อความที่เรามีอยู่นะฮะใส่เข้าไปเนี่ยในตัวที่เป็นฐานข้อมูลที่เราอยากจะดึงมาอ้างอิงก็ได้นะครับเอาล่ะนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองวางนะครับนะเจ้า YouTube ลงไปนะอ่าวางลิงก์ลง YouTube ลงไปนะครับอ่าวางลงไปเลยนะครับแล้วก็ผมก็กดแทรกลงไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันทำงานได้ไหมอ่าโอเคนะครับนะอันนี้นะครับเห็นไหมครับนะเขาก็จะ มีนะฮะสรุปมาให้เลยนะครับนี่คือสรุปมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะคราวนี้เขาบอกว่าสามารถที่จะกดสร้างนะครับการสนทนาแบบเจาะลึกผู้จัดสองคนภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับนะได้ด้วยแต่เบื้องต้นนะครับผมจะมาลองอันนี้เขาบอกไงครับคำถามแนะนำ iPhone สิบหก Pro รุ่นใหม่เนี่ยมีคุณสมบัติโดดเด่นอะไรนะครับอันนี้คือเขาจะมีส่วนประกอบต่างๆให้นะหนึ่งก็คือสรุปใช่ไหมครับนะสองนะครับก็ดูว่าอันนี้เนี่ยนะมีคำถามที่พบบ่อยอะไรนะครับสรุปเอกสารคู่มือการเรียนรู้สารบัญต่างๆนะครับนะแล้วก็มีส่วนที่คำแนะนำสมมติว่าเฮ้ยเราไม่รู้ว่าเราจะถามอะไรโอเคไหมเราสามารถกดได้นะอันนี้ตัว iPhone นะครับผมจะรู้ว่าเอ๊ะนะฮะเป็นยังไงบ้างผมจะลองคลิกตรงนี้นะครับอ่านะฮะ iPhone สิบหก Pro รุ่นใหม่เนี่ยนะครับมีคุณสมบัติโดดเด่นอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมจะลองดูนะว่าเขาเนี่ยนะครับนะจะตอบอะไรเนี่ยมาให้ผมนะครับทุกคนอันนี้เขาก็จะประมวลผลอยู่นะว่าเอ๊ะข้อมูลเนี่ยครับที่ได้มาจากตัววิดีโอที่เป็น YouTube เนี่ยนะครับนี่ครับทุกคนเฮ้ยมันว้าวมากนะปรบมือปรบมือปรบมือนี่คือสิ่งที่สำคัญมากนะครับว่าเขาเนี่ยนะครับเอาแหล่งอ้างอิงมาด้วยเนี่ยสามารถคลิกได้ดูนะเนี่ยฮะหมายเลขหนึ่งนะครับนะว่าเอามาจากไหนข้อความอะไรเห็นไหมครับหมายเลขสองนะครับเห็นว่านะครับมาจากไหนข้อความอะไรเหมือนว่าอธิบายเพิ่มเติมของแหล่งที่มาด้วยนะครับทุกคนที่เขาบอกว่าจากข้อมูลนะครับนะ iPhone สิบหก Pro รุ่นใหม่เนี่ยนะครับมีคุณสมบัติโดดเด่นนะครับนี่เห็นไหมนี่ก็คือนี่ก็คือแบบขนาดหน้าจอนี่ใหญ่ขึ้นนะครับนะปุ่มนะฮะ action นะฮะ iPhone สิบหกเนี่ยนะครับทุกรุ่นนะครับนะเห็นไหมเราลองไปดูในหน้าของ Apple ก็ได้นะครับนะเห็นไหมฮะอันนี้คือเว็บ Apple นะเขาก็จะมีเนี่ยมีปุ่มนะครับนี่เห็นไหมนะครับ iPhone สิบหก Pro นะครับนะเนี่ยฮะเห็นก็บอกว่ามีปุ่มพิเศษเนี่ยนะสามารถที่จะแบบเลื่อนนะฮะซูมอะไรเงี้ยได้นะคล้ายๆแบบว่าเอามาถ่ายภาพได้ดีขึ้นนะครับนะสำหรับใครที่สนใจนะครับนะ iPhone ตัวใหม่นะครับนะไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบหก iPhone สิบหก Pro iPhone สิบหก Pro Max นะครับอันนี้ก็คิดว่าน่าจะเหมาะสมกับคนที่ทำ YouTube แล้วก็เอาไปถ่ายวิดีโอนะครับนะเอากลับมาที่ตัว NotebookLM อีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ผมอยากที่จะลองแบบคุยเพิ่มเติมนะครับกับเจ้าตัวที่เป็น YouTube คลิปนี้นะครับนะอ่าผมถามเพิ่มเติมนะครับนะถ้าเปรียบเทียบนะครับ iPhone นะฮะแต่ละรุ่นนะครับนะ แนะนำ รุ่นไหนดีอ่ะผมนะก็แชทนะครับเราสามารถที่จะแชทคุยกับมันได้นะครับอ่านะฮะเดี๋ยวดูว่าเขาเนี่ยนะครับจะให้ข้อมูลอะไรนะครับนี่คือตัวฐานข้อมูลเนี่ยนะครับมาจากตัววิดีโออันนี้โอเคไหมดังนั้นเนี่ยนะครับลองมาดูนะครับ iPhone รุ่นต่างๆที่น่าสนใจนะครับอ่าเขาบอกเลยนะฮะรุ่น สิบหก ธรรมดา สิบหก Pro สิบหก Pro Max เห็นไหมเหมาะสมสำหรับผู้ใช้งานนะต้องการประสิทธิภาพสูงนะแสดงว่าถ้าใครเนี่ยนะฮะต้องการนะครับรุ่นธรรมดาคุณก็ใช้ iPhone สิบหก เฉยๆนะฮะแต่ถ้าเกิดว่า Pro กับ Pro Max ถ้าเกิดว่าเราต้องการแบบซูมนะครับนะฮะระบบซูมนะครับก็คือพวกกล้องนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสนใจนะครับว่าเอ้ยจะซื้อมาแล้วก็เอามาถ่ายวิดีโอเนี่ยที่ประสิทธิภาพที่สูงมากๆนะครับเราก็อาจจะต้องใช้ตัวที่เป็น Pro กับ Pro Max อันเนี้ยผมพูดถึงตัว iPhone นะนะที่เป็นตัว ธรรมดาตัว Pro แล้วก็ตัว Pro Max นะครับนี่นะฮะก็มีรุ่นอื่นๆที่แนะนำได้อีกนะครับราคาประหยัดนะเขาก็บอกว่าคุณอาจจะไปใช้รุ่นอื่นๆก็ได้นะอ่าถ้าเกิดว่าไม่ใช้ iPhone สิบหก มันก็จะมีรุ่นนะครับที่ผ่านๆมานะไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบสาม อันนี้อย่างที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะตอนนี้นะครับเรารู้แล้วว่าเราสามารถที่จะคุยกับตัวที่เป็นคลิปวิดีโอ YouTube ได้เห็นไหมเขามีแหล่งอ้างอิงให้นะครับอ่านี่ทีนี้นะครับนะเราสามารถทำอะไรได้อีกนะครับอ่าเราสามารถทำอะไรอีกนะครับนะบันทึกลงในสมุดโน้ตนะกดตรงนี้ปึ้งนะครับนะอันนี้ก็คือเป็นสมุดโน้ตที่เราเนี่ยบันทึกไว้เรียบร้อยนะครับสามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยนะครับอันนี้ผมก็ผมก็จะเขียนว่าเป็นเรื่องราวของ iPhone นะครับโน้ตลงไปเรียบร้อยนะครับก็คือเป็นเรื่องราวของ iPhone นะครับผมจะลองเพิ่มมันใหม่ขึ้นมานะครับสมมุติว่าผมจะเลือกไฟล์นะครับต่างๆขึ้นมานะเอาล่ะทุกคนนะผมเลือกไฟล์เนี่ยมาเรียบร้อยนะครับไฟล์ไฟล์นี้นะครับเป็นไฟล์ที่เกี่ยวข้องนะครับการทำ YouTube นะครับนะของช่อง มิสเตอร์ Beast นั่นเองนี่นะฮะซึ่งเขาบอกว่าเป็นไฟล์ที่สำคัญมากนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับนะจะทำ YouTube นะครับแนะนำให้ไปอ่านไฟล์นี้นะอ่ะโอเคนะครับทีนี้ก็เหมือนเดิมครับมีสรุปมาให้จากไฟล์นี้นะแล้วก็ มิสเตอร์ Beast นะครับบริษัทผลิตวิดีโอ YouTube นะมีปรัชญาและกลยุทธ์แบบไหนเฮ้ยนะครับถ้าเราอยากรู้กลยุทธ์นะครับของช่องที่เป็นผู้ติดตามระดับโลกนี่นะครับเราจะทำยังไงอ่ะโอเคเราก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้ได้นะนะครับอ่ะผมลองคลิกไปนะครับทีนี้นะครับนะว่าเขาเนี่ยนะฮะจะให้ข้อมูลเราเนี่ยมาอย่างไรนะครับผมแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับอยากได้ข้อมูลแบบตรงๆนะครับเราก็สามารถที่จะมาเลือกตรงนี้นะอันไหนที่เราไม่เอาเราก็ติ๊กออกไปนะครับหรือว่าจะให้ประมวลผลจากทั้งหมดก็ได้นะอ่ะโอเคนะครับเห็นไหมฮะปรัชญานะครับในการหรือว่ากลยุทธ์ของบริษัทเนี่ยของ มิสเตอร์ Beast เนี่ยนะครับเขาเนี่ยนะครับทำอะไรบ้างกลยุทธ์เนี่ยนะครับบริษัทนี้ก็คือเขาเนี่ยนะฮะเน้นที่อัตราการคลิกผ่านก็คือ ซี ที อาร์ ระยะเวลาที่การรับชมโดยเฉลี่ยนะครับนี่เห็นไหมเขารู้ว่าเอ๊ะนะฮะถ้าเกิดว่าเราจะทำ YouTube เนี่ยนะครับเราต้องดูเรื่องอะไรอัตราการคลิกก็คือตัวที่เป็น ซี ที อาร์ เนี่ยมันจะสอดคล้องกับตัวหน้าปกหน้าปกเราต้องว้าวคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับนะมีอัตราการคลิกที่สูงอะไรเงี้ยนะครับระยะเวลาการชมโดยเฉลี่ยอ่านะฮะมีผู้ชมนะฮะชมในคลิปเราเนี่ยนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยถ้าเกิดว่านานๆเนี่ยก็จะดีอะไรเงี้ยนะครับนะเนี่ยเขาก็จะบอกไว้ทั้งหมดเลยนะครับนี่นะฮะการทำงานเป็นทีมเนี่ยฮะการเรียนรู้ปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง นี่เห็นไหมฮะคุณจะต้องเป็นนะครับนะเรียนรู้อยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับปรัชญาเขาคือไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าลำดับความสำคัญของคุณนะครับทำงานหลายวิดีโอทุกวันนะ <laughs> เห็นไหมเขาทำวิดีโอเนี่ยนะครับนะเยอะมากๆครับทุกคนอ่ะผมลองบันทึกไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อันนี้นะฮะผมก็แก้ไขไปนะครับว่า YouTube มิสเตอร์ Beast แล้วกันนะครับเรียบร้อยนะทุกคนนะครับนี่เห็นไหมฮะเรายังสามารถทำได้อีกนะครับเราสามารถที่จะกดแชร์เนี่ยนะครับไปให้ผู้คนได้ด้วยนะทุกคนนะโดยการที่เราจะต้องนะฮะเพิ่มอาจจะเพิ่มเป็นอีเมลอะไรอย่างเงี้ยนะครับลงไปนะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมมาแนะนำให้ทุกคนนะครับสามารถที่จะใช้ได้ฟรีนะซึ่งตัวนี้นะครับนะจะใช้ได้ดีนะครับก็ต่อเมื่อ เราเนี่ยนะครับมีฐานข้อมูลโอเคไหมหรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีฐานข้อมูลเลยนะครับเราสามารถที่ใช้ตัว ChatGPT เนี่ยเพิ่มเข้ามาก็ได้นะนะฮะมันยังสามารถทำอะไรได้อีกนะครับเยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็น Google Drive นะครับนะหรือว่าเว็บไซต์ก็ยังได้นะก็ทำนองลักษณะเดียวกันนะครับคุณก็กดเว็บไซต์อย่างนี้นะเสร็จแล้วคุณก็ไปเอาลิงก์ของเว็บเนี่ยครับมาวางแล้วก็อาจจะให้มันสรุปหรือว่าถามมันหรือว่าคุยกับมันอะไรเงี้ยนะครับเจ้า เอ ไอ ตัวเนี้ยเขาจะตอบมาให้เรานะครับเราก็จะได้ข้อมูลนะข้อความแล้วก็ไอเดียนะครับในการทำต่างๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับทุกคนผมจะลองกดตรงนี้นะครับดูสร้างนะครับว่าเขาเนี่ยนะฮะจะสร้างบทสนทนาเนี่ยอะไรเนี่ยมาให้เรานะครับสำหรับตัวที่เป็นฟังก์ชันอันนี้ซึ่งน่าสนใจมากๆนะซึ่งตัวนี้นะครับผมได้กดไปแล้วนะครับแล้วเราประมวลผลนิดนึงเรามาลองทดลองนะครับนะฟังก์ชันเนี่ยนะครับที่มันสรุปออกมาในรูปของเสียงให้เรานะเราสามารถที่จะเอาไปใช้งานเช่นเอาไปทำพอดแคสต์อย่างนี้ก็ได้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวมาฟังพร้อมกันนะครับทุกคน
All right. Mister Beast Playbook deep dive. Let's go.
โอ้เสียงเหมือนคนมาก
Having his actual How to Succeed guide, plus those iPhone leaks swirling around.
Yeah.
เสียงเหมือนคนมากครับทุกคนนะอ่านะดูดิ
Sharing. That's a win.
Yeah.
It's like word of mouth marketing, but on a whole other level.
Exactly. Those, did you see this?
เฮ้ยมันเหมือนแบบมีสองคนเนี่ยกำลังพูดคุยกันอยู่นะฮะ
In.
Right.
But instead of stocks, it's slime stadiums and cash filled airplanes, which I building a team.
Oh, yeah.
Like he's huge on face to
เฮ้ยมันเจ๋งมากครับทุกคนนะเราสามารถที่จะทำพอดแคสต์ที่มีคนเนี่ยนะครับพูดคุยโต้ตอบกันได้ด้วยนะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถกดตรงนี้แล้วก็ดาวน์โหลดเนี่ยไปใช้งานได้เลยนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครนะชอบคลิปนี้นะครับคุณลองคอมเมนต์ดอกนะว่าเอ้ยชอบมากครับครูและถ้าเกิดว่าใครนะฮะสนใจเรื่องของ เอ ไอ มากขึ้นนะตอนนี้นะครับนะเรามีคลาสเรียนที่ชื่อว่าวิดีโอ เอ ไอ นะครับเราสามารถสร้างวิดีโอ เอ ไอ เนี่ยได้แล้วนะครับเรียนออนไลน์เนี่ยเรียนที่ไหนก็ได้นะครับแล้วพบกันเนี่ยในคลาสเรียนเรื่องของการสร้างวิดีโอ เอ ไอ ครับถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้กดติดตามครูยูดูแล YouTube ไว้และกดกระดิ่งแบบทั้งหมดเพื่อแจ้งเตือนความรู้ดีๆก่อนใคร